ครับสวัสดีครับแฟนคลับผมทนายวีรยุทธ์ครับแฟนคลับถามทนายวีรยุทธ์สองเรื่องนะครับว่ากรณีที่เราจะถูกฟ้องหย่าในเรื่องไม่จริงเรามีวิธีการแก้ไขอย่างไรได้บ้างค่าทนายเท่าไหร่และถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมหย่านะครับไม่ขอสินสมรส กับอีกกรณีหนึ่งขอสินสมรสจะแตกต่างกันหรือไม่นะครับถามมาสองเรื่องนะครับทนายขอตอบเรื่องแรกก่อนนะครับว่ากรณีถูกฟ้องหย่าในเรื่องไม่จริงเนี่ยเรามีวิธีการแก้ไขอย่างไรได้บ้างแน่นอนครับเราก็ยื่นคำให้การโดยจ้างทนายความภายใน สิบห้า วันนับแต่วันรับหมายศาลนะครับเพื่อให้สู้คดีในเรื่องที่เขาไม่จริงเช่นเขามีชู้นะครับเราไม่มีแต่เขาฟ้องหย่าเราเพื่อเขาจะไปแต่งงานกับหญิงชู้ นะครับอย่างนี้เราจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเหตุที่เขานอกใจเราเนี่ยมาฟ้องหย่าเราเนี่ยมันไม่มีเหตุหย่าถูกต้องไหมครับหรือการที่เขาถูกทำร้ายร่างกายแล้วมาฟ้องหย่าเรานะครับอ้างว่าเราไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยก็มาจากพฤติกรรมการหึงหวงหรือเหตุหย่านั้นเขาก็ทำร้ายร่างกายเราด้วยเป็นเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างสามีภรรยาก็ไม่เป็นเหตุหย่าอย่างเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับในเบื้องต้นนะส่วนข้อเท็จจริงของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรรบกวนให้ปรึกษาทนายวีรยุทธ์เป็นการเฉพาะอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนที่มีคำถามว่ากรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับไม่ยอมที่จะหย่าแต่ได้ยื่นฟ้องหย่ามานะครับแล้วไม่ระบุสินสมรสมาเพื่อให้แบ่งเราจะมีวิธีการ ทำอย่างไรต้องถามใจเราก่อนนะครับว่าเราต้องการหย่าหรือไม่เพราะการหย่านั้นก็เท่ากับว่ายอมให้มีการแบ่งสินสมรสนะครับแต่ถ้าไม่มีเหตุหย่านั้นก็ไม่ต้องมีการแบ่งสินสมรสเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเราต้องไปตัดสินใจว่าเราจะเลือกทางใดถ้าเราเลือกทางแรกคือยอมหย่าเราก็ต้องเอาสินสมรสมาโชว์มากางให้หมดแล้วหารสองลำราคาประเมินของที่ดินหรือตามราคาทรัพย์สินสิ่งนั้นๆนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเรานั้นไม่ต้องการที่จะหย่าเราก็ไม่ต้องเอามาโชว์ครับเพราะว่าเมื่อไม่มีเหตุหย่าก็ไม่ต้องมีการแบ่งสินสมรสเช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีการ จะถูกฟ้องหย่าขึ้นมาเนี่ย แฟนคลับก็ถามทนายอีกนะว่าค่าทนายค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับก็ต้องตอบนะครับว่าค่าใช้จ่ายของกรณีที่เราจะถูกฟ้องหย่านั้นรบกวนส่งหมายศาลทุกหน้ามาเพื่อประเมินและตีราคาในวันที่ท่านรับหมายศาลจริงนะครับและทนายจะบอกในตอนนั้น ส่วนมากแฟนคลับจะถามทนายโดยที่ยังไม่ถูกฟ้องหย่ายังไม่มีเอกสารว่าค่าทนายประมาณเท่าไหร่ก็ตอบตอบว่าบอกไม่ได้ครับเพราะว่าในวันที่เราถามนั้นยังไม่ถูกฟ้องเรายังไม่รู้ว่าเขาจะยื่นฟ้องหย่าด้วยประเด็นอะไรบ้างหรือจะขอสินสมรสหรือไม่ขอสินสมรสหรืออำนาจปกครองบุตรค่าเลี้ยงดูอะไรต่างๆหรือพ่วงด้วยวินัยเข้ามานี่เราไม่ทราบนะครับถ้ากรณีเป็นข้าราชการฉะนั้นถ้าเกิดเรารับหมายศาลจึงจะส่งมาให้ทนายอีกครั้งเพื่อประเมินราคาแน่นอนว่าทนายจะบอกค่าทนายทุกคนโดยไม่มีกั๊กแน่นอนครับและถ้าเกิดว่าอยู่ไกลนะครับก็จะมี การประเมินค่าใช้จ่ายให้ทุกเคสทุกคดีนะครับอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้อยู่ในละแวกกรุงเทพอะไรเงี้ยนะก็จะบอกค่านายไปให้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจนะครับก็จะเป็นการปรึกษาฟรีเบื้องต้นก็ได้หรือถ้าเกิดไม่ได้จ้างก็จะปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาแบบรายละเอียดในแค่รูปคดีนั้นก็ได้นะครับหรือถ้าจะจ้างด้วยก็ปรึกษา ในส่วนของค่าทนายความแนวทางการต่อสู้คดีก็ได้ครับก็รีบปรึกษานะครับเพราะว่าถ้าเลยเวลายื่นคำให้การสิบห้าวันนะท่านจะแพ้คดีโดยที่กฎหมายปิดปากท่านว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขึ้นศาลเพื่อต่อรองกับอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะครับปรึกษากฎหมายกับทนายวีรยุทธก็โทรศัพท์หรือส่งข้อความในไลน์ได้ครับขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ครับสวัสดีครับ